เอาละครับแนะนำตัวครับผม
ครับผมสวัสดีครับผมสตาร์ฟ้าออโต้อาวันครับผม
อ่าหรือว่าอีมิเนนแอร์นะ
ครับผม
วันนี้วันนี้ร้อยเท่าร้อยยี่สิบสาม
ครับ
ต่อเขาอีกปอนด์นึงอีก
ครับผม
อายุเยอะเลยต้องต่อน้ำหนักเขาอีกนะโอ้โหตายแล้ววันนี้เมื่อเช้ามาเกินเท่าไหร่
ครับ หนึ่งปอนด์ครับ
ปอนด์เราซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
เอ่อซ้อมที่อีมิเนเดียครับ
จอมโหดหรือว่าไงหรือไม่ใช่
เอ่อไม่ใช่ครับ
ของงานทนายเหรออ๋อซ้อมอยู่ที่นั่นกี่วันนะซ้อมมา
ครับผม เอ่อซ้อมก็ซ้อมเรื่อยๆครับผมก็เพิ่งมาเร่งสองอาทิตย์ครับ
คือไม่มีรายการเราก็ซ้อมทำร่างกายให้ตลอดคือว่าไงให้พร้อมตลอดนะ
ครับผม
วันนี้เจอรุ่นน้องนี่เป็นยังไงเพชรมนตรีเคยเคยชกเขายัง
เคยดูเทปครับ
เป็นไงบ้างมันมียังไง
ก็มวยมวยเข่าบู๊ดุดันครับ
เดินนะนะเขาถือว่าร่างกายเขาดีอะ
ครับผม ครับผม
เราร่างกายวันนี้เราดีกว่ารอบที่แล้วไหม
ก็ดีกว่าที่แล้วครับ
ดีแล้วนะ
ครับผม
เราชกมวยมากี่ร้อยแล้วตอนนี้
ทำไม่ได้แล้ว
สามสี่ร้อยได้ไหม
ครับผม
ประมาณนั้นสามไฟหลังนี่เป็นไงยัง
สามไฟหลังนี้เอ่อชนะเมืองลาวแพ้เมืองลาวแล้วก็แพ้ นินประตักครับ
นี่มาตักวันนั้นร้อยเท่าไหร่
แต่ร้อยยี่สิบสามครับ
วันนี้ก็เวทนี้ได้นะต้องคุมไหมสักสี่สักห้าโล
ครับผม สามโลครับ
สามโลก็ไม่เยอะเอาละเอาฝากคนจังหวัดอุบลไหม
ครับผม ก็
เป็นคน
ศรีสะเกษครับ
อาศรีสะเกษอ่ะฝากที่แทน
ก็ไฟนี้ครับผม
อ่า
ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
เต็มที่นะโอเคขอให้โชคดีครับผมครับผมครับครับ
ครับผมเต็มที่ครับครับผม ขอบคุณครับ
ละแนะนำตัวทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับผมเพชรมนตรีประตุพลันตองข่าวเชียงใหม่ครับ
วันนี้เจอกับเสือเท้าเลยนะ
ครับ
เจอกับเคยชกเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยวันนี้ร้อยเขาต่อน้ำหนักให้ด้วยเหรอ
ครับ
โอ้โหต่อทั้งแรงต่อทั้งเรานี่เรี่ยวแรงน่าจะดีกว่าเขานะวันนี้
ครับ
วันนี้เมื่อเช้าลงมาเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสามจุดจุดหกครับ
นี่ร้อยยี่สิบสี่นี่ถือว่าเราเคยชกไหมไม่เคยชกไหมใหญ่ไหม
ไม่เคยครับ
แล้วเวทนี้ก็ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
เราซ้อมอยู่ที่
สอบโรงเรียนครับพิจิตรครับ
พิจิตรซ้อมมากี่วันนะ
เดือนมากกว่า
เราสไตล์ไงมวย ฝีมือหรือมวยหรือว่าได้หมด
ได้หมดครับ
เห็นพี่เขาไหมเขาสไตล์ไง
มวยเดินครับ
เขาน่าจะเดินยกสี่ยกเดียวนะ
ครับ
แก้ลูกไหนเขาบ้างอะ
ก็เตะขาต่อยหมัดครับ
อ๋อลูกอุ้มลูกอะไรนี่แก้ไหมรู้นะว่าเขาจะชกไงนะ
แก้ครับ ครับ
อ้าวเราชกมวยมาทั้งหมดกี่ครั้งแล้วตอนนี้
หกสิบครับ
สามฟอร์มหลังเป็นไงผลงาน
ก็แพ้สองชนะหนึ่งครับ
แพ้สองชนะหนึ่งล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสามครับ
ก็เวทเราได้สบายสบายเลยนะ
ครับ
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
พิจิตรครับ
วางแผนยังไงเจอเก่าอย่างนี้
ฝากเชียร์ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอให้โชคดีครับอ่าเก็บไว้